เจริญธรรมสำนึกดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานมัฆวาน เวลาขณะนี้เป็นเวลา สิบสองนาฬิกา สามสิบห้านาทีครับ อากาศณช่วงนี้ ก็ ร้อนแต่ไม่อบอ้าวนะครับ เหมือนเหมือนกับจะมีฝนเหมือนกัน พสกนิกรชาวไทยที่ทราบข่าวว่าจะมีขบวนเสด็จ พระราชดำเนินผ่านในเส้นทางถนนราชดำเนินแห่งนี้ ก็คลาคล่ำไปด้วยพี่น้องที่มีความตั้งใจที่จะมารอรับเสด็จเป็นจำนวนมากครับ มากผิดหูผิดตาเลย บรรยากาศแบบนี้เรานานๆจะได้เห็นอีกสักครั้งหนึ่ง เป็นการแสดงถึงความจงรักภักดี ตอนนี้นะครับผมจะขออนุญาตพาท่าน ไปคุยกับพี่แซมดินเลิศบุตรนะครับ พี่น้องกองทัพธรรมของเราตอนนี้อยู่กับผมแล้วเจริญธรรมครับพี่แซมครับ
ครับ
พี่แซมครับบรรยากาศแบบนี้เราไม่เห็นมานานแล้วนะครับ
โอ้ไม่ได้เห็นนานแล้วครับเป็นที่น่าปลื้มปิติอย่างยิ่งเลยนะครับที่พี่น้องประชาชนนะครับมากัน อย่างอุ่นหนาฝาครั่ง <laughs> นะครับแม้อากาศจะร้อนนะครับที่คาดว่าฝนจะตกไม่ตกเลยนะครับ ที่มาก็หลายกลุ่มนะครับวันนี้มีทั้งกลุ่มท่านพุทธอิสระที่อยู่บริเวณ ทางพระบรมรูปทรงม้ามาถึงสะพานมัฆวานเนี่ยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็กลุ่มของกองทัพธรรมนะ แล้วก็กลุ่มที่มี มีกลุ่มของคุณสุเทพนะครับหมอวรงค์นะ คุณสนธิยานนะครับ นายแพทย์เหรียญทองนะครับ ก็กระจายกันอยู่นะครับคนละที่ตอนนี้ยังไม่ได้เจอใครเลยครับเจอท่านพุทธอิสระนะครับโอ้ท่านก็ ยินดีมากนะครับต้อนรับขับสู้แล้วก็ท่านกรุณามากที่นะครับกองทัพธรรมวันนี้ไม่ได้ ทำอาหารเลี้ยง <laughs> นะครับไม่ได้มาทำอาหารเลี้ยง มาตั้งใจมาเพื่อจะรับเสด็จนะครับ ก็เลยไม่มีเต็นท์มาไม่มี อาหารทำนะครับพี่น้องประชาชนนะครับก็คิดว่าเย็นนี้ก็เสร็จพิธีก็จะเดินทางกลับกันนะครับ
พี่น้องพี่น้องอโศกนี่พี่แซมดูคาดคาดด้วยสายตาแล้วมากันประมาณเท่าไหร่ครับพี่น้องอโศกทั้งคนวัดคนข้างวัดคนที่เป็นแนวร่วม
อ๋อครับ ครับประมาณห้าร้อยนะครับทีแรกเราก็นึกว่ามีประมาณสักสามร้อยนะครับแต่เผอิญเนี่ยทั้งสาลีอโศกนะครับทั้งสีมาอโศกนะครับวังน้ำเขียวนะ จากศรีษะอโศกนะครับแล้วก็สันติอโศกกับปฐมอโศกนี่เป็นหลักนะครับเฉพาะสององค์กรนี้สองหน่วยนี้สองชุมชนนี้ก็ประมาณสามร้อยแล้วนะครับ และ ไม่ไม่เฉพาะญาติธรรมชาวอโศกนะครับ แนวร่วมของพวกเราเนี่ยเยอะนะครับมาแล้วก็ถามไถ่กันนะครับว่าเอ๊ะกองทัพธรรมอยู่ตรงไหนเพราะว่าเรามาชุมนุมหลายครั้งนะครับ เราก็มีญาติเยอะนะพอพอรู้ว่ากองทัพธรรมมาเนี่ยท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็จะมาร่วมนะครับมาอยากมาพบกันมันเหมือนพบญาตินะครับเหมือนพบญาติซึ่ง ห่างเหินกันไปนาน <laughs> นานแล้วนะครับก็เป็นที่น่ายินดีมากก็มีโอกาสได้มาเจอกันในงานนี้แหละครับยิ้มแย้มแจ่มใสถ้าถ้าจะสังเกตนะครับ ทุกคนจะคุยกันเรื่องของเรื่องราวต่างๆแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ เมื่อเมื่อวันนั้นอดีตนะแล้วก็เล่าสู่กันฟังนะครับว่าไปทำอะไรยังไงที่ไหนก็น่ายินดีมากครับ
มีคนเข้ามาทักทายพี่แซมเป็นระยะระยะนะครับ บอกอ้าวพี่แซมเป็นยังไงบ้างจำผมได้ไหมผมเคยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับเราก็นั่งเหมือนนั่งนั่งอยู่กับที่เนี่ยก็จะดีหน่อยนึงคือใครใครก็ไปไหนมาไหนเขาเขารู้ครับเขาก็จะมาทักนะเขาก็จะมาทักเอ่อเมื่อเมื่อสักครู่ก็ไปดูแล้วนะครับเอ่อทางแนวทางผ่านฟ้าเนี่ยนะครับ เอ่อตำรวจก็ เอ่อเข้มแข็งมากนะครับไปดูมาแล้วเข้มแข็งมากนะครับ เอ่อเอ่อป้องกันเรื่องของความปลอดภัยอะไรต่างๆเนี่ยดูแลดีนะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนที่มาเนี่ยรู้สึกสบายใจนะครับอุ่นใจว่าเออ มามาครั้งนี้นะครับเอ่อไม่น่าจะมีเรื่องมีราวอะไรนะครับเอ่อก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนเนี่ยให้มาร่วมกันนะครับถ้าท่านที่ยังมาไม่ถึงยังมีเวลาอีกหลายชั่วโมงนะครับ
พี่แซมครับผมได้ฟังพี่น้องที่มารอรับเสด็จเนี่ยหลายท่านก็พูดกันเรื่องเดียวกันก็คือเรื่องของความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าด้วยรัชกาลที่สิบด้วยผมมีความรู้สึกว่า จิตใจของพี่น้องที่มารับเสด็จในวันนี้เป็นจิตใจดวงเดียวกัน
ครับใช่ครับ เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นถ้าถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับอายุหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยนะครับเจ็ดสิบปีเนี่ย จะทราบนะครับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยในรัชกาลที่เก้าเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยทุ่มเททั้งชีวิตนะครับ เพื่อพี่น้องพระสงฆ์นิกรพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับโดยที่ไม่ได้ห่วงพระวรกายเลยว่าจะทรงเหน็ดเหนื่อยจะลำบากนะครับหรือว่า จะยุ่งยากเพียงใดต่อพระองค์เองเนี่ยแต่ว่าพระองค์ท่านเนี่ยจะทำนะครับถ้าสังเกตให้ดีเนี่ย ท่านจะไม่เลือกด้วยนะครับว่าจะต้องทำให้เฉพาะกลุ่มนี้นะสัญชาตินี้
ครับถือไม้ถือไม้เลย
ครับสัญชาตินี้แล้วก็กลุ่มนี้หรืออ่าเป็นอ่าคนนั้นคนนี้แต่ว่านะครับแต่ท่านก็จะ ทำให้กับทุกกลุ่มนะครับที่ท่านเห็นว่าควรจะไปช่วยเหลือนะครับไม่เฉพาะเรื่องดินเรื่องน้ำนะครับเรื่องความเป็นอยู่ที่อยู่อาศัยรวมทั้งถนนหนทางอะไรต่างๆนะครับสะพานนะครับ ท่านก็ ทรงคิดนะครับนะแม้กระทั่งฝน <laughs> นะครับ โดย ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยที่อายุ เจ็ดสิบแปดสิบปีเนี่ยนะครับท่านจะเข้าใจ แล้วก็เห็นแล้วว่าในพระวิริยะอุตสาหะของพระองค์ท่านเนี่ย นะมีมากมายนะครับคุณูปการที่ท่านทำต่อประเทศชาติต่อประเทศไทยต่อคนไทยเนี่ย มากจนเราเนี่ยนะครับ ไม่กล้านะไม่กล้าเลย ผมผมก็ยังงงกับผู้ที่อาจเอื้อมนะที่ว่ากล่าวหรือว่าที่ ผมคิดว่าแม้แต่คิดในทางที่ไม่ดีต่อพระองค์เนี่ยนะครับ ในทางศาสนาเนี่ยวิบากเนี่ยก็มีแล้วนะ บางกลุ่มเนี่ยสามารถที่จะพูดสิ่งไม่ดีผมว่าก็ไม่ น่าจะ เรียนรู้ประวัติศาสตร์อย่างแท้จริงนะครับซึ่งเราเนี่ยเห็นว่า รัชกาลที่สิบเนี่ยท่านก็ทรงนะครับ ทรงที่จะทำนะครับโครงการต่างๆเนี่ย โครงการต่างๆของรัชกาลที่เก้านะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย ไม่ได้หยุดนะครับ ในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ยท่านก็ทรงต่อเนื่องนะครับแล้วก็ต่อยอดเพราะฉะนั้น ราชวงศ์ จักรีนะครับหรือราชวงศ์ หรือพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ตั้งแต่ต้นมาเนี่ยที่ปกครองพวกเราเนี่ย เหมือนพ่อกับลูกนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ชัดที่สุดเลยเพราะว่าเราเกิดในยุคของรัชกาลที่เก้าเนี่ย ท่านยิ่งกว่าพ่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็คิดว่าควรจะเทิดทูนนะครับเคารพกราบไหว้บูชานะ ดังนั้นผมก็คิดว่าหัวใจดวงเดียวกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ย มารวมกันแล้วก็ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจะดูเรียบร้อยสงบง่ายงามแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสต่อกันนะครับตรงนี้
พี่แซมครับหลายคนบอกว่ากองทัพธรรมไปที่ไหนเนี่ยไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการชุมนุมประท้วงต่อต้านในครั้งนี้มีบางคนก็บอกว่าสันติอโศก <laughs> กองทัพธรรมมาทำม็อบชนม็อบหรือเปล่าครับในจุดนี้อยากให้ขยายความนิดนึงครับว่าเราทำม็อบชนม็อบหรือเปล่า
ก็สังเกตสิครับว่าถ้าเราทำม็อบชนม็อบเนี่ยนะเราต้องมีเต็นท์มามีอาหารมีน้ำดื่มนะมี เวทีนะมี เวทีสำหรับปราศัยเครื่องเสียงนะครับอันนี้ท่านดูได้เลยนะ แม้แต่อาหารเนี่ยก็พกมาเฉพาะเด็กๆนะครับไว้สำหรับกินตอนเย็นเท่านั้นเองนะครับ น้ำดื่มอาหารเท่านั้นเองกินตอนเย็นเราไม่มีเจตนานะครับที่จะมาชนกับใครนะครับวันนี้เป็นวันที่เป็นสิริมงคลที่ ในหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเนี่ยนะท่านจะ ประกอบพิธีนะครับพระราชพิธีที่ วัดพระแก้วนะครับ ก็เราก็มารับเสด็จนะครับเจตนาคือรับเสด็จนะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะไปชนอะไรกับใครเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยกองทัพธรรมเนี่ยเหมือนกวางน้อยๆนะไม่ไม่ใช่เสือสิงห์กระทิงแรดอะไรที่มันดุร้ายนะครับ เหมือนกวางน้อยๆที่ ไม่ได้มีเขี้ยวมีเล็บอะไรนะครับไปที่ไหนก็สุภาพสงบเรียบร้อย
แต่เป็นหน่วยสวัสดิการ
อ่าเป็นเป็นไปทำเรื่องของสวัสดิการเรื่องของพยาบาลเรื่องของน้ำดื่มเรื่องของอาหาร
ขยะ
เรื่องของที่พักเรื่องของการเก็บขยะนะครับเพราะฉะนั้น และอื่นๆนะครับอาจจะมีเวทีบ้างอะไรบ้างที่ท่าชุมนุมแต่ว่าไม่ไม่จะไม่มีนโยบายที่ใช้ความรุนแรงนะครับ นะไม่ใช้ความหยาบคายนะอาจจะพูดเสียงดังได้แต่ว่าไม่ใช้คำหยาบเด็ดขาดนะครับ
เราต้องพูดเรื่องจริง
และเรื่องเรื่องจริงครับทุกอย่างที่พูดเนี่ยต้องพูดเรื่องจริงอาจจะไม่
ไม่เฟกนิว
ทำข่าวปลอมขึ้นมาเพื่อให้คนเข้าใจผิดนะครับเพราะฉะนั้น รับรองได้ครับว่า เจตนาวันนี้เนี่ย มาเพื่อรับเสด็จนะครับเดี๋ยวรับเสด็จเสร็จนะพวกเราก็เดินทางกลับเท่านั้นเองนะครับ เอ่อ เท่านั้นเอง
พี่แซมครับพระองค์ท่านก็เสด็จในหลายที่หลายคราว ในหลาย ที่มากนะครับ แต่ทำไมครั้งนี้เราต้องมารับเสด็จพระองค์ด้วยครับผมก็ยังสงสัยอยู่เพราะว่า
อันนี้ตอบได้
ปกติแล้วท่านก็เสด็จไปบ่อยทางพี่น้องชาวอโศกพี่น้องกองทัพธรรมก็ไม่ได้ไปรับเสด็จที่ไหนเลยแต่ครั้งนี้แปลกใจมากทำไมเราต้องเกณฑ์คนมาเรียกร้องเชิญชวนมารับเสด็จในวันนี้ครับ
อ๋อก็นี่ก็ไม่ได้บังคับมานะครับก็ให้เขาสมัครใจกันมานะว่าใครใครอยากจะมาชุมชนไหนอยากจะมาก็มานะชุมชนไหนไม่อยากจะมาก็ไม่ต้องมานะครับแต่ว่าทุกคนอยากจะมาเองนะตั้งใจมาเราก็มามาเพื่อรับเสด็จ โดยปกติแล้วเนี่ยนะกองทัพธรรมเนี่ยนะครับก็เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยปฏิบัติบูชานะครับ จะไม่ไม่โดยอามิสบูชาอยู่แล้วนะครับการปฏิบัติบูชานี่ก็คือการทำความดีนะครับ แม้จะอยู่ในที่ตั้งของตัวเองหรือว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยเราก็ทำความดีเพื่อถวายนะเป็น พุทธบูชาเป็น ราชบูชาอยู่แล้วนะราชปรี อย่างเช่นเมื่อวานนี้นะครับ เราก็ทำอาหารมังสวิรัติเนี่ยนะครับ เลี้ยงนะครับแจกพี่น้องประชาชนอย่างนั้นนะครับซึ่งในวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับ เราก็ทำอาหารแจกเลี้ยงนั่นทำอยู่ในพื้นที่เรา แต่วันนี้เนี่ยนะครับเป็นวันพิเศษของพวกเรานะครับซึ่งมีโอกาสนะครับแล้วก็ คิดว่าจะทำให้เห็นมวลนะครับมวลของพี่น้องประชาชนที่มากมาย ที่มีความประสงค์นะครับอยากจะรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ เอาไว้นะครับเพราะว่าบางกลุ่มเนี่ยเห็นว่าไม่ดีนะครับอยากอยากจะให้ล้มลงไปอยากจะให้เอาออกไปแต่ว่า จะให้เห็นเลยว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับยังรักและเทิดทูนเนื่องจากเราเห็นแล้วว่านะครับ สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยทำตัว